สุดยอดเลยค่ะพี่น้องคะเครื่องสูบน้ำเด้อค่ะนี่
ครับ แล่นได้เป็นร้อยเด้ครับบางเทื่อ
โอ้ ย
เจ็ดจุดห้า แปดจุดห้า แห้งแรงมาหลายขึ้นรถก็แห้งมีกำลังหลาย
ตั้งแต่เฮ็ดมานี่เฮ็ดมาแล้วจักคัน
เป็นร้อยนะเฮ็ดมา
เป็นร้อยเลยค่ะเราน้ำมันล่ะบัดนี้
ครับ น้ำมันนี่ก็ใส่ เบนซินทั่วไป
อืม
แล้วเอาโชคขึ้น
โอ้ติดเลยเทื่อเดียว
ครับ ครับครับ
ปาดบักแห้งหนึ่งพี่น้องเอกลักษณ์ของแต่ละคันบ่คือกันเลย
แล้ว เราก็เอาโชค บ่คือเพราะว่าผมสิเฮ็ดให้เป็นคันเดียวในโลกเรื่องเหล็กขาดเหล็กหยังนี่บ่มีเพราะว่าผมใส่เหล็กหนาเนี่ยขาถึงนะผู้ยิ่งเด็กน้อยก็ขับได้ครับ
ค่ะ โอ
ขายไปห้ลายขั้นว่าเด็กน้อยเขามามักขาเขาถึงผู้ดี
โอ้โอ้แต่คันนี่น่ารักแห้งเนี่ยค่ะหนูนั่งนี่แห้งน่ารักไปสองเท่าเลย <laughs>
ครับ เฮ้ยแมนครับแมนแมนยังแมนย่องเจ้าของเก่ง
สุดยอดเลยค่ะพี่น้องค่ะ มาแล้วมาแล้วโอ
รับมาเลยครั้บเออ
ป๊าดสุดยอดแห้งไปสิ่งมากค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะพบพ้อกันอีกค่ะพี่น้องกับช่องผู้จัดการแหวคนสวยมือนี้มาแนวใหม่ค่ะมาแนวแว่นเลยค่ะพี่น้องคะเชิญค่ะ
ครับผมครับผมครับผม
นี่ค่ะพี่หนึ่งนะคะเจ้าของ
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
เจ้าของเจ้าของคำว่ามินิค่ะพี่น้องแต่ว่าคำว่ามินิโมมินิอย่างที่คิดค่ะพี่น้องนะคะพี่น้องคะ
ครับผม
อันนี้มันรถอีหยังนี่ค่ะนี่
อันนี้เขาเอิ้นว่าเป็นรถสร้างครับงาน DIY
อืม
ถ้าฟังอเมริกาก็เอิ้นว่า mini bike ครับ
มินิไบเนาะค่ะเนาะ
มินิมินิแปลว่าน้อย bike ก็ว่ามอไซค์มอไซค์น้อยล่ะครับ
แต่หนูขับมาวันหันมันโมมินิเลยไหมอ้ายมันพลังแบบสุดยอดแห้งไหม
<laughs> โอ้เครื่องเข้าใส่เครื่องสูบน้ำนี่แห้งตัวครับ
เครื่องสูบน้ำ
เครื่อง เครื่องสูบน้ำครับผมเป็นเครื่องสูบน้ำ
ไอ้เบ้าเลนมานี่
อีหลีครับอันนี้เป็นเครื่องสูบน้ำคือเครื่องอเนกประสงค์เฮานั่นละแต่ว่าเฮาสามารถมาเฮ็ดเป็นมอเตอร์ไซค์ได้ครับผมนะโดยมีชุดคลัตช์เขาสิมีชุดคลัตช์นี่ครับฟังนี่ครับเนี่ย
เอา ค่ะ
มันมีเครื่องลาล่ามาคันเฮาใส่คลัตช์ตัวนี้เข้าไปใส่โซ่สเตอร์ก็กลายเป็นมอเตอร์ไซค์เลยครับ
โอ
ตัว้นี้ล่ะครับมันมีขายในลาซาด้าอยู่หาหกร้อยบาท
อืม
ครับ บาทนี้เฮากลับมา สร้างตัวทางตามใจเฮา สิแล้วแต่จินตนาการเฮาสิบ่มีแบบครับเฮ็ดเองเลยทุกอย่างการออกแบบการหยังนี่สิบ่คือกันจักขั้นครับผม
โอ้พี่หนึ่งคะมันโมเมนต์คำว่ามินิอย่างเดียวมันนี่คือของแปลกเลยเลยค่ะพี่น้อง
ครับ แมนครับ
แล้วก็อัศจรรย์แห้ง
ครับผม
เอาไปเอาไอเดียแบบนี้มาแต่ไสค่ะพี่หนึ่ง
ไอเดียนี่เฮาเบิ่งในโลกโซเชียลนะครับเนาะเดี๋ยวนี้ ที่จริงนี่ฟังอเมริกาฟังยุโรปเขาเล่นมาโดนแล้วเด้ครับ
ค่ะ
คือบางเทื่อเขาเฮ็ดงานหนักเนี่ยเขาก็อยากไปปลดปล่อยตั้งแคมป์พาลูกพาหลานไปเที่ยวทะเล เขาเลยคิดค้นเอารถน้อยๆไปขี่เล่น
อื
ขนขึ้นรถไปง่ายๆซึ่งเขาเฮ็ดมาโดนแล้วบานี้กับมาเบิงบาเมืองไทยนี่มันบ่แพ้ชาติใดในโลกนะว่าซั่นผมก็เลยลองเฮ็ดเบิง
ม โอ้สุดยอดอีหลี
ครับ ไอ้ก็เฮ็ดก็เลยตั้งกลุ่มขึ้นมาในโลกโซเชียลนะครับมีอยู่นักสร้างก็มีหลายคนอยู่ครับผม
ค่ะ อุ้ยพี่น้องคะคำถามในหัวหลายแห้งค่ะมื้อนี้ค่ะเนาะพี่หนึ่งคะเอ้า
ครับผม
ให้หนูถามแหน่ว่ารถเนี่ยลักษณะแบบนี้คือลักษณะพิเศษของเขาเลยมันเป็นแบบใดคะอ้าย
ครับ ลักษณะพิเศษของเขาคือมินิไบนี่มินิก็คือน้อยเฮ็ดให้น้อยที่สุด
อืม
ให้เบาที่สุดแต่ว่าสามารถใช้งานได้ปกติขับได้ปกติระบบความปลอดภัยก็ต้องมีพวกเบรกหน้าเบรกหลังมีแต่ว่าไฟหน้าแล้วแต่คนสิใส่บ่ใส่เดี๋ยวนี้เขาก็ใส่ไฟ
ค่ะ
แอล อี ดี
อ๋อ
ที่ว่าอันละร้อยสองร้อยคือจักรยานใส่ก็ได้
ค่ะ
แต่ส่วนมากเขาสิขี่เล่นยามกลางเว้นกัน
อืม
ยามกลางคืนก็ บ่ค่อยขี่ปานใดครับแล้วก็เฮ็ดให้มันน้อยที่สุดขนง่ายเบาเร็วที่สุด
โอ
นี่ครับคือเอกลักษณ์ของมินิไบค์
้ ค่ะ
ครับผม
โอ้แล้วที่แปลกที่สุดก็คือเนี่ย
เครื่องสูบน้ำเนาะครับเนาะ
เครื่องสูบน้ำพี่น้องเครื่องสูบน้ำเด้อค่ะนี่
ครับ แล่นได้เป็นร้อยเด้ครับบางเทื่อ
โอ้ ย
เออ
แล่นได้เป็นร้อยหมายถึงร้อยกิโลบ่อ้าย
ความเร็วร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
ความเร็ว ป๊าด
ได้ครับ
เร็วอยู่เด้อค่ะนี่
เคยลองมาอยู่ครับผม
ค่ะ
ครับ
เอาให้หนูถามแหน่ว่านี่เครื่องเครื่องนี่เนาะค่ะเนาะใส่น้ำมันได้จักลิตร
ครับ ตัวนี้ตามสเปคเขาเนี่ยส่วนมากอะคือ สามจุดห้า ลิตรครับสเปคเครื่องสูบน้ำมันจะให้มาเลย
โอ
ใส่ได้ สามจุดห้า ลิ้ตรก็คือสูบน้ำได้ก็ เจ็ดแปด ชั่วโมงอยู่
เจ็ดแปดชั่วโมงเลย
ครับเจ็ดแปด ชั่วโมงอยู่
ป๊าดบ่ธรรมดาเด้อพี่น้อง
เออครับ
โอ้เอาอ้ายคะแรงเท่าใดคะเครื่องนี้
ตัวนี้ ห้าจุดห้า แรงครับเขาสิเขียนบอกอยู่เฮา
อ๋อ
เฮาซื้อซื้ออันมาจากลาซาด้านี่ครับกล้องมันที่ซื้อมานี่ครับเครื่อง
ค่ะ อ๋อหมายถึงว่าอ้ายเฮ็ดโครงไว้ก่อน
ครับเฮ็ดโค้งไว้ก่อนเฮาเอาเครื่องตัวอย่างเพราะว่าเครื่องทุกเครื่องมันคือกันเบิดเฮาเอาเครื่องเก่าสร้างจุดยึดแท่นเครื่องไว้ก่อนเออเวลาเครื่องมาเฮาก็ยกขึ้นก็ใส่กันแล่นได้เลยครับแต่ตัวนี้คือผมสิใส่บางคนหน้าบางคนหลังกับแนวบังโซ่อีกยังบ่ทันแล้วครับครับคันนี้
ค่ะ อืม ค่ะ คันนี้ยังบ่ทันแล้ว
ครับเพราะว่าเฮาต้องมีตัวบังโซ่นี่ครับ
โอ้นี่ค่ะพี่น้อง
คือแบบนั้นคันมันเปื่อยนี่ขาเฮาอาจสิไปถือเมื่อล่ะขาเด็กน้อยไปถือโซ่จังซี่
อืม ค่ะ
มือเด็กน้อยยังสิอันตรายเฮาก็สิเฮ็ดคอกไว้จังซี่นะคันนี้ก็ต้องเฮ็ดต่อ
โอ้แบบนี้มิดเลย
ครับอันนี้คือเหล็กตีเอาครับบางคนนี่เป็นเหล็กซิ่งตีเอา
โอ
ค้รับ
เท่แรงเนาะค่ะอ้ายคันนี้เอาอ้ายแต่ละมันก็สิมีแต่ละรุ่นบ่บ่ส่ำกันแม่นบ่คะนี่ค่ะ
บ่ซ้ำกันครับอันนี้รุ่นใหญ่แน่อันนี้เบิ่งเหล็กอันน้อยแต่ว่าเหล็กหนาสามมิลแป๊บปะป่าขาดน้ำเงินเนาะสร้างเขาสิรู้ความหนามัน
ค่ะ
หนาครับหนักแต่อันนี้ก็แป๊บสตรีมที่เขาไปเดินให้ดูเล็กน้ำรถสิบล้อรถไถนะครับ
อืมบัดนี้เราต้องมีสเปกของเราบ่คะว่าเราต้องเลือกเหล็กแบบใดแต่ละรุ่นหรือว่าเหล็กเดียวกันเลย
แต่ละขั้นนี่สิบ่คือกัน อ่าการออกแบบนี่ส่วนมากสิคำนวณถึงความแข็งแรง
ค่ะ
คือเหล็กต้องหนาเหล็กต้องบ่เป็นสนิมบ่แม่นเหล็กเก่าแผงข้อนี่ก็ต้องสร้างเองแน่นหนา
ค่ะ
คือความปลอดภัยก็ต้องมานำครับผม
อืม
ความปลอดภัยต้องมาอันดับหนึ่งทุกอย่างคือเวลาเห็นแล้วต้องเทสถ้ารถบ่ผ่านนี่บ่ปล่อย
ค่ะ
ครับ
เจ้าของต้องขับเล่นก่อน
ขับเล่นก่อนก่อนก่อนเฮ็ดสีเนาะครับเนาะบาดนี้เฮาก็สิรู้ว่าจุดใดเฮาต้องแก้จุดใดถ้ามันยังสั่นอยู่นี่เฮาก็ต้องไปดามเสริมพวกดามเสริมจังซี่เนี่ยบ่แม่นเพื่อศิลปะอย่างเดียวนะครับมันเป็นการเสริมความแข็งแรง
<chuckles> ค่ะ อื
แต่ว่าเฮาบ่เสริมแบบล้าๆเฮาเลยเห็นลวดลายเพื่อว่าให้มันเป็นศิลปะอย่างหนึ่งให้มันงาม
ม ค่ะ
ครับมันก็เป็นประโยชน์พร้อมเป็นความสวยงามพร้อมครับ
อืม โอ้ คันใหญ่ขึ้นมาก็ หกจุดห้า แรง
ครับ
โอ้ เพิ่นก็สิมีบอกสเปกเพิ่นของเพิ่นอยู่เนาะค่ะเนาะ
แมนครับใน Lazada มีบอกเบิดสเปคมัน
โอ้
เจ็ดจุดห้า แปดจุดห้า แห้งแรงมาหลายขึ้นรถก็แห้งมีกำลังหลาย
อืมค่ะ
แต่อันนี้มันรถน้อยเนาะเฮาบ่ได้ใส่ขนาดนั้นเฮาก็เลยใส่แค่ ห้าจุดห้า พอแล้ว
อืม
ครับ
ค่ะ เอาพี่หนึ่งคะ ระบบการทำงานของเพิ่นต่อออกมาจั่งซี้ยากบ่คะ
บ่ยากครับบ่ยาก
บอกคร่าวๆให้พี่น้องเพิ่นรู้ได้บ่คะ
เอ่อ เมื่อเฮามาลงเพื่อสิเฮ็ดมอเตอร์ไซค์แล้วจุดใหญ่ก็คือการดึงคันเร่งจากคาร์บูเรเตอร์เนาะครับเนาะ
ค่ะ
ถ้าเป็นเครื่องสูบน้ำเฮาธรรมดานี่สิบ่มีคันเร่งมอเตอร์ไซค์เนาะ
อืม
เขาก็สิมีระบบของเขาเวลาสตาร์ทเครื่องเขาเอิ้นว่ามันมีกาบวานาทางในคือเวลาเฮาสูบน้ำหรือว่าไปขี่เรือไปติดโจกติดแหน่เนี่ยเครื่องมันสิเร่งเองเขาบ่ต้องไปเร่งมันเด้เขาเอิ้นว่าระบบกาวนาในเครื่องสิทำงานเร่งคืนเองผ่อนเองเร่งเองผ่อนเองเครื่องผีหลอกนี่บางเทื่อบาดที่นี่คันเฮาไม่เฮ็ดมอเตอร์ไซค์นี่เฮาสิตัดตรงนั้นออก
อืม ค่ะ โอ้ ค่ะ
เขาเอิ้นว่าตัดระบบการทำงานของกาวนาบ่ต้องพาเครื่องหรอกครับแค่ลั่งสปริงมาไว้หม้องนี้คันเร่งเดิมลั่งลั่งสปริงตัวในมาไว้หม้องนี้เกาะไว้แล้วก็ต่อสายคันเร่งมอเตอร์ไซค์ผ่านจุดนี้แล้วไปยิงคาร์บูเรเตอร์หรือว่าสายคันเร่งไปดึงอยู่หม้องคาร์บูเรเตอร์ได้เลยครับมันสิมีแกนตัวนี้ล่ะออกมาดึงหม้องนี้ได้เลยแต่ว่าสายคันเร่งมันสิยาวมาทางหลังมันบ่งามผมก็เลยออกแบบให้มันสั้นๆมาดึงทั้งที่
อืม ค่ะ โอ
ผ่าน้จุดกลางหั่นล่ะครับ
ฮ้วย อ้ายฟังซื่อซื่อเฮ็ดบ่ได้เดะ
ถ้าเป็นช่างนี่เข้าใจครับถ้าเป็นช่าง
<chuckles> ถ้าเป็นช่างนี่อา อาจสิเข้าใจเนาะค่ะเนาะ
ครับ ตอนนี้ไอ้ผู้รับชมที่เป็นช่างนี่ที่ผมอธิบายเขาสิเข้าใจเลย
อื
อาจจะเป็นไอเดียไม่ก็ได้
ม ค่ะ
หรือว่าสงสัยสอบถามผมมาเลยผมสิบอกครับ
ค่ะ
การการว่าให้กาวนาทำงานโดยที่บ่ต้องพาเครื่องนะครับเด้อบ่จำเป็นต้องพาเครื่อง
อืม โอ
แต่ส่วนมาก้ คนบ่รู้ก็ไปพาเครื่องเสียเวลาซื่อๆ
ค่ะ
ครับ
โอ้ อ้ายคะ แล้วปุ่มนี่ปุ่มอิหยังคะนี่ นี่
อันนี้คือไอ้ ทั่วไปของเครื่องอเนกประสงค์สิมีอันนี้น้ำมันครับก๊อกน้ำมัน
โอ้
อันนี้มันคือปิดมานี่คือเปิดเนาะครับเนาะ
ค่ะ
อันนี้ตำแหน่งปกติของโชค
โอ
เราเครื่องนี่เวลาสตาร์ทเนี่ยเขาต้องโชคทุกครั้งเพราะว่าลูกสูบเขาใหญ่มากเขาต้องการส่วนผสมที่เหมาะสมอันนี้คือปกติอันนี้คือสวิตช์ผมเปิดสวิตช์แล้วเนาะ
้ ค่ะ อืม ค่ะ โอ้ มีสวิตช์พร้อมอยู่ทางพู้น
ครับธรรมดาสวิตช์สิอยู่หม่องนี้แต่ว่าคันเวลาเขาขี่ไปห้าสู่ขาดแน่คันเร่งข้างแน่เขาสิก้มมาดับมันกับบ่ทันแล้ว
แม
เขาก็เลยเอามาไว้เทิงๆดีกว่า
่นๆ ๆค่ะ โอ้ ก็เฮ็ดคือแบบ
บ่ เป็นหยังมาครับ
มอไซค์เลยจักรยาน
ออฟลั่นหม่องนี้เลยอันนี้ใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้คันต่อสายที่เข้าไปก็ใส่ได้ทั้งใต้ยามสิเอาเครื่องไปสูบน้ำก็ถอดออกก็มาต่อคืนก็ได้ครับ
ค่ะ โอ
บาดที่นี้ผมสิสตาร์ทให้เบิ่งเนาะ
้ โอ้ ค่ะ ๆ
โชว์ก่อนเทื่อนึง
โชกก่อน
ครับแล้วก็ดึงได้เลยครับดึงนี่ให้มันเกาะก่อนเด้อคันบ่เกาะนี่บางเทื่อพลาสติกตัวนี้มันสิแตกได้
ค่ะ
ดึงให้มันเกาะแล้วครับ
อืม
แล้วก็เอาโชคขึ้น
โอ้ ติดเลยเทื่อเดียว
ครับ ครับครับ
ป๊าด บักแรงหนึ่งพี่น้อง
แล้ว เราก็เอาโชคขึ้นแล้วก็เพิ่นเตรียมสิแล่นอย่างเดียวเลย
โอ
ครับ
้
ผ่านการทำงานของคลัตช์นี่แหละครับมามาเบิ่งไอ้การทำงานของคลัตช์ครับ
โอ้ นี่ นี่คือเหตุผลที่เราต้องเอาเหล็กอันนี้ไว้
ครับ แมน
เอาที่ครอบครอบไว้
เครื่องแมนครับเครื่องนี่หมุนแล้วสังเกตหัวนั้นเนาะแต่ว่าคลัตช์ยังบ่ทันทำงานเพราะว่าเขาเอิ้นว่าคลัตช์แรงเหวี่ยงเขาตั้งสปริงไว้เมื่อรอบถึงรอบถึง
ค่ะ
คลัตช์ถึงจะทำงานค่อยจะขับล้อหลังได้
โอ
ผมเร่งนิดนึง้เนาะ
ค่ะ ๆ
นั่นคือคลัตช์ทำงานแล้วครับ
โอ้
ครับ
โอ้
ครับ
โอ้ พี่หนึ่งคะ
ยิง
แต่ว่าสังเกตเบรกเนี่ย เบรกนี่แบบว่าคิงนิ่งเลย
คิงนิ่งเลยครับลากล้อเลย
โอ้ลากล้อเลย
ครับลากล้อเลย
อู้แต่ว่าระบบเบรกนี่หนูมักแรงเดะเมื่อกี้หนูบีบนิดเดียวเองแหมจึกจึกจึกจั่งซี้แหม
ครับ <laughs> ครับครับครับ คือนิ้วเดียวก็ได้ครับหรือจะใส่นิ้วเดียวก็ได้
โอ
บางครั้งใส่นิ้วเดียวดิสเบรกนี่ก็สำคัญครับ
้ ค่ะ โอ้ แล้วพี่หนึ่ง
แต่สายเบรกนี่สียาวแน่
ค่ะ
ยาวเมตรห้าสิบเมตรเจ็ดสิบแต่ในลักษณะมีขายเบิดครับยาวเสาเดียวเลย
โอ้ โอ้ เว้าง่ายง่ายว่าแต่ละ เอ่อ อุปกรณ์หลายหลายชิ้นจั่งซี้ เราก็สั่งมาแล้วก็เอามาประกอบรวมกันจั่งซี้บ่คะ
คำว่า ดี ไอ วาย นี่ do it yourself นี่คือซื้อให้หน่อยที่สุดที่จำเป็นที่เฮาเฮ็ดบ่ได้อีหลีเฮาค่อยซื้อ
อืม
อันที่ใดเฮาเฮ็ดได้เฮาเฮ็ดเอาครับ
ค่ะ โอ้ มินิแต่ชื่อเดะนี่
เหมือน ได้ครับ
มินิแต่ชื่อเนาะค่ะเนาะ อืม แล้วพี่หนึ่งคะ แล้วรถประเภทนี้น่ะนะคะมันสามารถเกิดอันตรายได้บ่
ครับ
แบบอย่างเช่นอันนี้แบบให้ระวัง ข้อควรระวังอิหยังจั่งซี้น่ะค่ะ
ข้อควรระวังก็คือ โดยร่วมที่ผมเฮ็ดนี่เรื่องเหล็กขาดเหล็กหยังนี่บ่มีเพราะว่าผมใส่เหล็กหนา
ค่ะ
ถ้าเป็นคนอื่นที่ว่าบ่มีความรู้ทางสร้างเนาะสิเอาเหล็กหยังมาเฮ็ดเลยนี่มันก็ได้อยู่แต่ว่าคำว่าสเต็งเขาก็บ่รู้คำว่าความเหนียวของเหล็กขนาดเหล็กประเภทเหล็กต้องเอาลวดอันใดเชื่อมถ้าคนบ่รู้ลวดอันเดียวนี่เชื่อมได้เหล็กได้ทุกประเภทมันติดอยู่ครับแต่ว่าข้างในเนี่ยมันบ่ซึมลึก
อ๋อ
เวลารถไปเฮาขี่ไปมันมีอยู่ที่ว่าเขาแล่นแปดสิบแล้วขาดครับมองนี่ขาด
ค่ะ
คนขับนี่อยู่ในโรงพยาบาล
อืม
ก็คือว่าสิ่งระมัดระวังคือว่าอย่าใส่ความเร็วหลายแล้วก็ศึกษารถก่อนระบบเบรกเบรกดีบ่จังไดอ่าแล้วก็
ค่ะ อืม
สำคัญคืออย่าเมาหั่นล่ะครับแล้วนอกนอกนั้นเนี่ยปลอดภัยครับผม
บอกง่ายๆครับระมัดระวัง
บอกง่ายๆเออครับมัน
นั่นคือสิ่งที่ควรระวังเนาะค่ะพี่หนึ่งเนาะ
ครับอย่าไปเมาหลาย
ค่ะ เอาพี่หนึ่งคะเราน้ำมันล่ะบัดนี้
เออ น้ำมันนี่ก็ใช้เบนซินทั่วไปแต่ว่าผมบ่แนะนำเก้าหนึ่งแก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่งผมบ่แนะนำเพราะว่าบางเทื่อเครื่องสร้างมานี่บ่ได้รองรับเก้าหนึ่งถ้าใส่เก้าห้าสิดีที่สุดครับ
เบนซินทั่วไป อืม เก้าห้าดีที่สุด
ถ้ามันบ่มีก็ใส่ได้อยู่เก้าหนึ่ง
อื
แต่ว่า
ม
คันจอดโดนๆนี่น้ำมันมันสิอยู่ในคาร์บูเรเตอร์เนาะคันสมมุติว่าเฮาสิไปธุระเป็นเดือนนี่ให้เทน้ำมันในคาร์บูเรเตอร์ออกให้เบิด
โอ
อย่าให้มันเห้ลือไว้เพราะว่าแก๊สโซฮอล์นี่มันสิกัดอลูมิเนียมกัดนั่นข้างใน
ค่ะ โอ้
เป็นทุกขั้นครับ
เว้าง่ายๆ
ถ้าเฮามือสองมือบ่เป็นหยัง
อืมแต่ว่าดีที่สุดนี่คือ
ได้ครับ เก้าห้าครับ
เก้าห้าเด้อค่ะพี่น้องเด้อเก้าห้า
ครับ ครับ เก้าห้า
โอ้ย สุดยอดอีหลี เอ้า พี่หนึ่งคะ ไอ้รถแต่ละรุ่นเนี่ย ราคาส่ำกันบ่คะ
บ่ซ้ำครับ
บ่ส่ำค่ะ
มันสิขึ้นอยู่กับอ่าเครื่อง
ค่ะ
แรงมากของเครื่องเหล็กที่ใส่ขนาดล้อที่ใส่ผมก็จะคิดตามราคาตรงนั้นเพราะว่าล้อนี่ล้อกับกระทะบางเทื่อนี่เป็นพันหมดเลยครับสมัยตะกี้
อืม ค่ะ
ถ้าเป็น เอ ที วี นี่ก็เขาให้มาแค่นี้ครับบางเทื่อก็เจ็ดแปดร้อยื
อ ม
ยังบ่รวมส่งบางเทื่อค่าส่งก็ร้อยบางเทื่อก็สมัยก่อนเนี่ยสั่งจากจีนครับ
อืม
สิบห้ามื้อไปถึง
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ก็เริ่มมีพ่อค้าเริ่มรู้แล้วว่าอ่ามินิไบค์เมืองไทยกำลังเกิดก็เริ่มสต็อกของมาแล้ว
อ๋อ
นี่ครับอันนี้ล้อใหญ่ขอบเจ็ด
ค่ะ
อันนี้ก็ขอบหกที่ต่างกันนะครับ
โอ้ พี่หนึ่งคะเว้าง่ายๆว่าถ้ารถเรามีปัญหานี่ถ้าแม่นเราแบบจะซ่อมเองเฮ็ดเองจั่งซี้ Lazada มีเบิดเลย
ครับ ครับ มีหมดครับคือทุกอย่างที่สั่งมานี่สามารถให้ลูกค้าซ่อมได้หมด
อื
ให้เปลี่ยนได้สิบ่มีใดยึดตายโต
ม ค่ะ
ครับพวกจานเบรกพวกดุมพวกหยังเนี่ยใน Lazada แค่เฮากดคำว่ามินิไบค์
ขึ้นเบิดเลย
มินิ ขึ้นเบิดเลยครับ มินิไบค์แค่นั้นนะครับเด้อมินิไบค์ขึ้นบัดเลยครับ
อืม ค่ะ เอาให้หนูถามเรื่องราคาในคันนั้นเท่าใดเนี่ย
ขั้นนั้นยังบ่เซ็นนะครับแต่ว่าผมตั้งตัวน้อยไว้นี่ประมาณ หมื่นห้าพัน ครับ
หมื่นห้า
ครับอันนี้ สองหมื่นสี่พัน
สองหมื่นสี่
ครับอันนั้นก็ สองหมื่นสามพัน
อันนี้สองหมื่นสามเนาะค่ะอู้แต่คันนี้เท่แฮงเนาะค่ะ
ครับ ที่ครับค่ายฮาร์เลย์ครับตัวนี้
แม่น
ได้ถังน้ำมันมาจากเซินเจิ้นพุละจากจีนพุละแล้วก็เฮากะมาดีไซน์ให้มันคือฮาร์เลย์น้อย
โอ้
เนี่ยขาถึงนะผู้ยิ่งเด็กน้อยก็ครับได้ครับ
โอ
ขายไปห้ลายขั้นว่าเด็กน้อยเขามามักขาเขาถึงผู้ดี
โอ้โอ้ แต่คันนี้น่ารักแฮงเนี่ยค่ะหนูนั่งนี่แฮงน่ารักไปสองเท่าเลย <laughs>
ครับ เฮ้ยแมนครับแมนแมนยังแมนย่องเจ้าของเก่งอยู่นี่นะครับแอดมินนี่
เอ้าแต่ว่าน่ารักอีหลีค่ะเทิงสีมักนำ
ครับ
เนาะค่ะเนาะ
สีนี่ใส่เกรดดีอยู่ครับใส่ของยี่ห้อซามูไรสีแดงแก้วคือยังเก้รดรถยนต์พุ่นละ
โอ ค่ะบ่มีลอกว่าซั่นซะค่ะพี่หนึ่ง
บ่ครับจอดตากฝนตากแดดอยู่นี่แหละครับคุณน่ะ
โอ
เศษขี้ตม้ขี้หยังนี่ผมว่าอัน ได้ล่างอยู่
โอ้ แต่ว่าหนูสังเกตว่าเอกลักษณ์ของแต่ละคันบ่คือกันเลย
บ่คือเพราะว่าผมสิเฮ็ดให้เป็นคันเดียวในโลก
คันเดียวในโลก
ในโลกนี้มีแค่คันเดียวแค่นั้น
หนูเอาไปนี่ก็คันเดียวในโลก
คันเดียวในโลกครับสิบ่มีผู้ใดคือเลย
โอ
ครับ
้ โอ้งามแฮง
สิบ่มีผู้ใดคือให้มันเป็นให้เป็นเอกลักษณ์ว่า
หนูขี่กลับอุบลกันเด้อ
ได้ครับเพราะว่ามีคนขี่กลับกาฬสินธุ์มาแล้ว
อีหลีบ่อ้าย
ครับสองคนครับซื้อซื้อจากนี่แล้วขี่ขับกลับกาฬสินธุ์แล้วสองคันแล้วก็รีวิวไปตลอดทาง
โอ
ถึงครับถึง
้
แล้วก็บ่มีปัญหาอย่าง
โอ้บ่รถนั่นอาจสิฮอดคนมันสิบ่ฮอดแต่ไปรับหนูแหน่เด้อครึ่งทาง
ครับ จังว่าตอนนั้นฮ้อนอยู่เด้คือว่าใจอีหลีสงสัยดีด
<laughs> สงสัยดีดว่าซั่นเนาะค่ะเนาะ โอ้ อันนี้คันนี้ราคาเท่าใดคะอ้ายนี่
ใจอีหลี ว่าเล่นซื่อๆหรอกครับเรื่องดีด
คันนี้ราคาเท่าใด
อันไหนครับ อันไหนครับผมคันนี้ถือแน่ครับมันสร้างง่าย
อื
ผมเลยตั้งไว้หมื่นเก่าครับ
มค่ะ
อันนี้สร้างง่ายแต่ว่าเป็นเหล็กกล่องนี่มันบ่แม่นเหล็กกล่องทั่วไปครับความหนามันนี่ สองจุดแปด มิล บ่แม่นเหล็กก่อสร้างทั่วไป
ค่ะ โอ้ แต่ว่าเป็นตาหนักแฮงคันนี้
เป็นเหล็ก เป็นเหล็ก ไอ้ความหนา แล้วบางครั้งช่องจังเสียเฮาจอนี่เขาเอิ้นว่าการลดความเค้นความเครียดของเหล็ก
อืม
มันสิมีเทคนิคอย่างของมันอยู่ครับ
ค่ะ โอ้ เอ้าพี่หนึ่งคะให้หนูถามแหน่ว่าเฮ็ดมาจักปีแล้ว
ครับผม เฮ็ดมาประมาณ หกเจ็ด ปีแล้วครับผม
หกเจ็ดปีแล้ว
ครับ ตั้งแต่เริ่มกลุ่มใหม่ๆนี่ ตอนเริ่มมีกลุ่มก็ บ่ทันถึงสิบปีดอกเริ่มมีกลุ่มทั้งกรุงเทพทั้งอย่างเริ่ม
ค่ะ
กลุ่มคนรักรถสร้างมินิไบค์สร้างเริ่มมีกลุ่มแล้วก็เริ่มขึ้นหลายๆกลุ่ม
อื
แต่ผมจะอยู่
ม
ยุคแรกๆครับแล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหามาสร้างกลุ่มใหม่เขาก็เอิ้นผมไปเป็นผู้ซอยแอดมินเป็นผู้ดูแลซอยจังซี่นะครับ
ยุคแรกๆเลย อืม ค่ะ
แต่มีปัญหาหยังก็ อยากสร้างอยากเฮ็ดก็สอบถามผมมาได้ผมจะบอกวิธีให้บอกการหาอะไรให้
อืม
ครับ
โอ้ หลายๆคนที่มีพื้นฐานสร้างอยู่แล้วนะคะ มาเรียนนำพี่หนึ่งนี่อาจสิแค่
ได้ครับ
บ่ถึงอาทิตย์
ครับครับ
แต่ว่าอย่างผู้จัดการเด้อพี่น้องเป็นปี <laughs> ปีหนึ่งจะสิฮู้เรื่องนำเขาหรือบ่เด้อค่ะเด้อ เพราะว่าพื้นฐานบ่มีเลย แต่สำหรับคนที่มีพื้นฐานอยู่แล้วก็จะเข้าใจง่ายเนาะค่ะพี่หนึ่งเนาะแม่นบ่
ครับ แมนครับแมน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 
ตั้งแต่เฮ็ดมานี่เฮ็ดมาแล้วจักคัน
เป็นร้อยนะที่เฮ็ดมา
เป็นร้อยเลย
ครับสมัยก่อนสิเฮ็ดตัวน้อยนะครับตัวน้อย แล้วคันนี้ตัวน้อยเนี่ยมันใช้เวลาแล้วก็พักหลังมานี่เด็กน้อยเริ่มอยากอยากได้แบบนี้เขาสิบ่ค่อยซื้อตัวน้อยแล้วก็เลยได้ระงับไว้แล้วก็มาเฮ็ดตัวนี้ก่อนถ้าตัวนี้ถึงเป้าแล้วก็สิเฮ็ดตัวน้อยมาเสริมเพราะว่าบางเทื่อเด็กน้อยไม่เห็นก็อยากได้คันน้อยเพราะเขายังขับตัวนี้บ่ได้
อืม อ๋อ ค่ะ โอ้ ค่ะ
ครับ
เอ้าพี่หนึ่งร้อยกว่าคันนี่ให้หนูถามแหน่ว่าแบบคือกันบ่
บ่คือจักคันครับ
บ่คือจักคันเลย
เพิ่นว่าแบบไม่ซ้ำจำไม่ได้
แบบไม่ซ้ำจำไม่ได้
ผมก็จำบ่ได้ว่าผมเฮ็ดแบบใดเป็นเนี่ย
โอ้
<laughs> คือณณตอนนั้นแบบว่าเขามีจินตนาการจังซี่เนาะ
อา
เดี๋ยวไปเห็นนกเอ้าปีกมันก็สีงามแท้เอามันก็เป็นจังซี่ครับออกแบบมาเลยเหมือนเหล็กตัวนี้นะครับที่จริงแล้วมันเป็นของ
โอ้
air duct ที่ว่าเป็นท่อแอร์ที่ว่าเขาเจาะหูหลายๆหูเวลาประกบกันนะผมไปพ้อร้านของเก่าเหล็กมันดีเนี่ยผมก็เกิดไอเดียมาดามเลยนะส่วนโค้งนี่ครับดามมึงนี่ดามมึงนี่ดามมึงนี่ไอเดียก็เกิดขึ้นเลย
ค่ะ โอ้ ค่ะ อืม
บ่มีแบบบ่มีอย่างเลยครับ
อ้าวพี่หนึ่งคะถ้าแม่นลูกค้าเพิ่นว่าอยากได้ประมาณจั่งซี้จั่งซี้เราเฮ็ดให้เพิ่นได้บ่
ได้ครับได้ได้ครับ
ได้ ได้เบิดเลย
ได้ทุกรูปแบบครับ
อยากได้สีหยังสั่งเลย
ได้ครับสีลุงสีหยังก็ได้ครับ
โอ้
ได้ครับ
ว่าแต่ออกแบบมาก็ได้เฮ็ดให้ได้
ใช่ ใช่ครับได้หมด
อู้สุดยอดอีหลีเด้อพี่น้อง
รูปทรงแบบใดนี่เฮ็ดได้หมดครับ
อุ๊ย เอ้าพี่หนึ่งคะถ้าน่าได้จักนาทีล่ะลูก สิบเก้า เหลือเรื่องหยัง พี่หนึ่งคะ พี่หนึ่งคิดว่ามันขาดเรื่องหยัง เพราะหนูบ่บ่มีความรู้เกี่ยวกับ
โอ้โอเคโอเคได้ครับแบบนี้ล่ะถามแบบนี้ล่ะ
อันนี้นะคะ บ่ น่าน่าจะมีอีกอีกเรื่องใดแหน่ที่เราควรจะแชร์กับพ่อแม่พี่น้องจั่งซี้นะคะ
อืม อืม
พอดไปก่อนลูก พี่หนึ่งคะถ้าแม่นหนูได้ไปแล้วเนี่ยคันเนี่ยหนูควรจะรักษาจั่งใด
ครับ การบำรุงรักษาเครื่องอเนกประสงค์ทั่วไปมันก็คือว่าเคินว่าน้ำมันเครื่องหยดหนึ่งเนี่ยก็คือเลือดหยดหนึ่งของมนุษย์คันเห็นน้ำมันเครื่องเขาหยดเขายังนี่รีบเช็คเลยว่ามันมีอ่ามองหัวมองใด
อืม
มันแตกเล่ามองใดหรือว่าบางเทื่อฝาปิดน้ำมันเครื่องอาจจะคายตัวเพราะว่าเวลาใส่งานไปเครื่องมันสิสั่นบ่ล่ะเราเฮาก็เช็คว่าน้ำมันเครื่องดำปานใดถ้ามันดำคักจนเหนียวแล้วเฮาก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องครับมันก็มีหม่องเปลี่ยนของมันอยู่เออเติมหม่องนี้เนาะอันนี้นะครับถอดเบอร์สิบออกน้ำมันเครื่องก็สิไหลออกเบิดเฮาก็ปิดแล้วเฮาก็เติมหม่องนี้ตั้งรถให้มันขนานกับพื้นแล้วก็พอน้ำมันเครื่องมันไหลออกปากก็คือนั่นคือเต็มพอดี
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ครับผมแล้วก็นี่คือกรองอากาศครับนี่คือการบำรุงรักษาอันนี้คือเขาต้องกินแล้วก็เขาก็ต้องอ่าทายคือว่านั่นล่ะ
อืม
นี่ครับท่อไอ้กรองอากาศ
ฟองอากาศเนาะค่ะ
นี่ครับทั้งในยามนั้นเฮากะ คันเฮาใช้งานมันฝุ่นมันสิจับทั้งใต้นี่ก่อนบ่ล่ะเฮาก็เอาลมเป่า ให้มันเป็นแบบนี้ครับ
อืมเหมือน
บ่จำเป็นก็บ่ต้องชุบน้ำมันก็ได้เพราะว่ามันสิเปื่อยเอาลมเป่าแล้วก็บ่ทันก็ใส่น้ำแล้วก็บีบแล้วก็ตากแดดไว้
อืมเหมือนเหมือนแอร์จั่งซี้บ่คะพี่
ครับ เพราะว่า ครับคือเขาก็ต้องหายใจ
อืม
คันเขาเป็นหวัดเขาหายใจติดขัด ร่างกายมันก็ ทำงานได้บ่เต็มที่
ค่ะ โอ้
จังซี่ล่ะครับ
ก็จะมีบ่หลายที่ ที่ต้อง
บ่หลายครับบ่หลาย
ดูแลเนาะค่ะเนาะ
คือเครื่องอเนกประสงค์นี่เป็นอะหยังที่ว่าปัญหาจุกจิกน้อยมาก
น้อยแรง
ทั่วโลกก็เลยนิยมใช้ครับ
ค่ะ
บัดนี้ครับมีคนมีไอเดียเนาะมาจากฝั่งยุโรปล่ะอ่ะมันทนแบบนี้มาเฮ็ดรถขี่เล่นบ่ดีก็บ่
อืม แล้วบัดนี้น้ำมันเครื่องล่ะอ้าย
แม่นบ่ล่ะ น้ำมันเครื่องนี่เบอร์สี่สิบของมอเตอร์ไซค์เด้อครับเด้อ
ใส่ของมอเตอร์ไซค์เลย
เอ้ ครับของมอเตอร์ไซค์ทั่วไปครับเบอร์สี่สิบ
อ๋อ
ครับ อ่าแล้วก็ตัวแบบนี้ถ้าผู้ใดสนใจนี่ สามารถสร้างเป็นอาชีพเสริมได้นะครับเฮ็ดเฮ็ดขายเฮ็ดหยังก็ได้ แบบว่าอ่าแต่ว่าเฮาต้องมีความซื่อสัตย์ต่ออาชีพ ใส่ใจรายละเอียด ให้มีความรับผิดชอบ ค่อยเชื่อมแน่การตั้งศูนย์การอย่างใดอย่าเฮ็ดงานแบบลวกๆเพราะว่าผมเคยอยู่ในกลุ่มอยู่หลายกลุ่ม
อืม
โดยเฉพาะ ผมเอ่ยดีกว่า คือเขาเชื่อมแบบง่ายๆ เขาเฮ็ดเหล็กสองชิ้นติดกันเขาเอิ้นว่าช่างเชื่อมแล้วที่จริงมันมีอย่างลึกกว่านั้น
ค่ะ
เพราะประสบการณ์บางคนเขาสั่งสมมาเป็นสิบยี่สิบปีกว่าจะทะลุปรุโปร่ง
อืม
เขาสิมาฝึกมือสองมือเราว่าเจ้าของเป็นมืออาชีพมันบ่ถูกต้อง
ค่ะ ต้องซื่อสัตย์กับอาชีพเรา
ครับเราต้องรับฟังคนอื่นนำผู้ใดที่ว่าเขาเป็นเกจิเขาเป็นอาจารย์ เขาเปิดวิชาให้เปิดหยังก็ ให้มีสัมมาคารวะกับเขาเอออย่าไปขิงอย่าไปเก่งอย่าไปอวดเพราะว่าคนเก่งจริงๆเขาบ่ค่อยอวดโอ้ปานใดดอกครับ
อืม ถูกต้องค่ะพี่หนึ่ง
อ่า
อา
คันผู้ใดสนใจอยากเฮ็ดเป็นอาชีพหรือจังใดสอบถามมาได้เลยนะครับเด้อ
ค่ะ
ผมยินดีแบ่งปันครับตามเบอร์โทรผมนั่นล่ะโทรมาโหลด
โอ้ ค่ะพี่หนึ่ง
add ไลน์ผมเลย
แต่ว่าก่อนสิลงรายการอยากรู้ว่าเนี่ย เครื่องเครื่องนี่ คันคันนี้มันสิอยู่ได้โดนบ่คะ จักปี
โอ้ได้เป็น ห้าหกปีเครื่องนี่คันขี่แบบนี้ก็โอ้ มันยังบ่มีปัญหานั่นแต่ที่เฮ็ดมานี่บ่ทันมีปัญหา
ค่ะ
กับประมาณ เจ็ดแปด ปีมานี่บ่ทันมีปัญหาอยู่
อู้ เจ็ดแปด
ครับ
ปี
บ่ทันมีปัญหาอยู่เพราะว่าเฮาบ่ได้ใช้คือเครื่องสูบน้ำ
อ
เฮาขี่ไปืก็บ่ไกล
ม ค่ะ
เออบางบางเทื่ออาจสิขี่ไปหน้าไปกลับสิบกิโล จังซี่บ่ล่ะ
อืม
เฮาบ่ได้ขี่เป็นร้อยๆโลจังซี่นะ
ค่ะ
ครับ
แล้วเราจำกัดบ่คะพี่หนึ่งว่ารถแบบนี้ ล้อแบบนี้ รุ่นจั่งซี้ เราควรจะขับในสถานที่ประมาณใดจั่งซี้นะ
อ่าถ้าเป็นแบบนี้ก็ มันทรงฮาร์เลย์เนาะแต่ว่าส่วนมากผมสิมันขึ้นอยู่กับดอกยาง
ค่ะ
ถ้าดอกยางเป็นวิบากนี่มันก็สิเหมาะกับ dirt track คือทางดิน
อื
ถ้าเป็นแบบนี้มันจะเหมาะกับทางเรียบครับไล่ดอกยางสิ
ม โอ้ เว้าง่ายง่ายมีมีล้อวิบากอีก
ทางเรียบ มีครับแบบนี้ครับนี่คือดอกยางวิบาก
โอ้โอ้ นี่บ่ค่ะ
ครับอันนี้ใส่ใบตะล้อหลังคือว่าให้เขาตะกุยล้อนานี่เป็นล้อน้ำซื่อๆ
อืม ค่ะ
อันนี้เจอดินเจอลมเข้าเขาปลาอ้อยปลามันจังซี่ให้เขาตะกุย
ได้เลย โอ้สบายเลย
ครับดอกยางครับคือเป็นรถนั่นครับยังรถวิบากดอ้กยาง
โอ ค่ะ
ครับ
ค่ะ พี่หนึ่งคะถ้าแม่นพ่อแม่พี่น้อง
ครับผม
เพิ่นอยากเนี่ยเพิ่นสนใจจั่งซี้อยากได้ความรู้นำพี่หนึ่งอยากมาเป็นลูกศิษย์อ่าอยากมาหาวิชานำเพื่อที่จะแบบสร้างเป็นอาชีพจั่งซี้นะคะ
ครับครับครับ เอาได้ครับได้ได้ได้สอบถามเข้ามาได้เลยครับตามเบอร์โทรผมนี่ละ
ค่ะ
อ่าศูนย์
เบอร์ เบอร์หยังคะอ้าย
อ่าตรงนี้เลยนะครับ เบอร์โทรอยู่ตรงนี้เลยครับ ติดต่อผ่านเบอร์นี้มาได้เลย
โอ้ศูนย์แปดหนึ่งสองหกหนึ่งสี่สามสี่เก้าเนาะค่ะเนาะ
ครับผม ครับช่างหนึ่งครับสอบถามเข้ามา
ค่ะ มีเพจมีเฟซอีหยังบ่คะอ้าย
มีอยู่ครับอยู่ในเฟซมีอยู่
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวหนูแปะให้เนาะค่ะเนาะ
แต่ว่าเล่นกับบ่เก่งเออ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 แปะให้ผม
ป้าค่ะอ้ายเฮามื้อนี้เนาะเฮาก็ให้ความรู้กับท่านผู้ชมพอสมควรเพราะว่าหยัง
ครับ ครับ ยินดีครับ
เพราะว่าหยังเพราะว่าผู้จัดการเด้อค่ะพี่น้องบ่มีความรู้เรื่องสร้างอะนะคะพี่น้องก็ถามเพื่อที่จะเป็นแนวทางให้พี่น้องเนาะค่ะนะหลายๆคนมีพื้นฐานอยู่แล้วก็อู้สุดยอดแม่นบ่ค่ะเขาก็อาจจะเข้าใจง่ายเนาะค่ะถ้าผู้ใดอยากรู้อิหยังเพิ่มเติมก็ติดต่อพี่หนึ่งได้เด้อค่ะเด้อ
ครับ ครับครับ ครับ
สำหรับมื้อนี้เฮาก็ไปสิ่งต่อเนาะค่ะพี่หนึ่งเนาะ
โอเคครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ไปไปสิ่งต่อสวัสดีครับผมขอบคุณหลายๆครับขอบขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะพี่หนึ่งค่ะสวัสดีค่ะ